จังหวัดลพบุรีเปิดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขยายพื้นที่ปลูกต้นจำปีสิรินธรพันไม้หายากในพื้นที่สวนรุกขชาติวังก้านเหลืองจังหวัดลพบุรี วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ณ สวนรุกขชาติวังก้านเหลือง ตำบลท่าดินดำ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยการขยายพื้นที่ปลูกต้นจำปีสิรินธรในพื้นที่สวนรุกขชาติวังก้านเหลือง ตำบลท่าดินดำ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี โดยมีนายอำเภอชัยบาดาล นายอำเภอท่าหลวง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น หัวหน้าสวนรุกขชาติวังก้านเหลือง ตลอดจนประชาชนในพื้นที่อำเภอชัยบาดาลเข้าร่วมโครงการ จังหวัดลพบุรีได้ตระหนักถึงความสำคัญของพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาที่ทรงเน้นย้ำความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช พื้นถิ่นและพันธุกรรมพืชหายาก ประกอบกับพื้นที่สวนรุกขชาติวังก้านเหลือง ตำบลท่าดินดำ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมทางระบบนิเวศและมีศักยภาพในการอนุรักษ์และขยายพันธุ์พืชหายาก อีกทั้งยังเป็นพื้นที่สาธารณะที่สามารถพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านทรัพยากรธรรมชาติ และการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชให้กับประชาชนและเยาวชนในท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน และเพื่อเป็นการสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และเป็นการธำรงรักษาทรัพยากรพันธุกรรมของชาติไว้ให้คงอยู่ เป็นมรดกทางธรรมชาติที่ล้ำค่าจึงมีความจำเป็นที่ต้องปลูกต้นจำปีสิรินธรจำนวน สองร้อยห้าสิบ ต้น เพื่อขยายพื้นที่ปลูกต้นจำปีสิรินธรในพื้นที่สวนรุกขชาติวังก้านเหลือง ซึ่งเป็นการดำเนินโครงการดังกล่าวก็เพื่อตอบสนองพระราชดำริและสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รวมถึงเพื่อส่งเสริมการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับพันไม้หายากและการเพาะขยายพันธุ์ในพื้นที่สวนรุกขชาติวังก้านเหลือง ให้เป็นแหล่งเรียนรู้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของจังหวัดลพบุรี นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างจิตสำนึกแก่เยาวชนและชุมชนในพื้นที่เรื่องความสำคัญของการอนุรักษ์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นประโยชน์จากการดำเนินโครงการได้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอชัยบาดาลจำนวน แปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย คน เพื่อให้เกิดความยั่งยืนและผลสัมฤทธิ์อันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างต่อเนื่องตลอดไป สำหรับน้ำตกวังก้านเหลืองตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ ตำบลท่าดินดำ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ซึ่งน้ำตกแห่งนี้เป็นน้ำตกที่มีขนาดไม่ใหญ่โตนัก แต่มีความสวยงามไม่แพ้น้ำตกแห่งอื่นๆ และเป็นน้ำตกที่มีความประหลาดมาก เพราะแทนที่ต้นน้ำจะอยู่บนภูเขาสูงกลับปรากฏว่าต้นน้ำแห่งนี้เป็นตาน้ำขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกห่างจากบริเวณน้ำตกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ธารน้ำตกจะไหลเลาะไปตามที่ลาดปะทะกับหินผาเป็นชั้นๆนับได้ไม่ต่ำกว่า สิบ ชั้น แล้วไหลลงไปบรรจบกับแม่น้ำป่าสัก โดยรอบๆบริเวณร่มรื่นไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ที่ขึ้นปกคลุม มีหินงอกหินย้อยเกิดขึ้นหลายแห่ง และที่น้ำตกแห่งนี้มีลักษณะพิเศษคือไม่ลื่นสามารถเดินผ่านได้สะดวก และเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของน้ำตกแห่งนี้คือน้ำไหลแรงตลอดทั้งปี ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ